สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะไปเรียนรู้หน่วย ปริมาตร น้ำหนัก ปริมาตรคือ สิ่งต่างๆที่อยู่ในขวด หรือภาชนะ เช่น เด็กๆ ลองสังเกต ขวดน้ำหมายเลข1 2 3 ขวดน้ำมีขนาดเท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ขวดน้ำมีขนาดเท่ากัน แต่เด็กๆ ลองสังเกตน้ำในขวดดูนะคะ ว่ามีปริมาณเท่ากันไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ปริมาณน้ำในขวดไม่เท่ากัน น้ำที่อยู่ในภาชนะต่างๆ เราเรียกว่า ปริมาตรค่ะ เด็กๆ ลองสังเกตน้ำหมายเลขใดมีปริมาตรมากที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ หมายเลข3นั่นเองค่ะ แล้วน้ำหมายเลขใดมีปริมาตรน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ หมายเลข1นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ครูกิ๊กก็มีกิจกรรมเสียงจากน้ำในขวด มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ ตามครูกิ๊กมาเลยค่ะ
ได้เวลามาดูกันแล้วว่า ขวดใส่น้ำใบไหนพอเคาะแล้วเสียงจะแหลมสูงที่สุด
ตาพี่นะ ตาพี่นะ ต้องทำอีกที ผักบุ้งต้องทำอีกที เปลี่ยนที่ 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 อันนี้ก็ดังสุด อันนี้ก็รองลงมา แล้วก็อันนี้ก็ต่ำสุด
ว้าว ขวดที่มีน้ำน้อยที่สุด มีเสียงแหลมสูงที่สุดเลยล่ะค่ะ มีน้องๆคนไหนตอบถูกหรือเปล่า แล้วที่ตอบถูกน่ะรู้หรือเปล่าว่าเพราะอะไร เมื่อเคาะไปที่ขวดแต่ละใบที่มีระดับน้ำต่างกัน จะทำให้เราได้ยินเสียงโน้ตดนตรีที่มีความสูงต่ำของเสียงต่างกันด้วย โดยขวดที่มีน้ำอยู่มาก จะให้เสียงที่ทุ้มต่ำกว่าจากขวดที่มีน้ำน้อยกว่า นั่นก็เพราะว่าการเคาะที่ข้างๆของขวด จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของน้ำ ซึ่งความเร็วในการสั่นสะเทือนขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในขวด ถ้ามีน้ำอยู่ในขวดมาก การสั่นสะเทือนจะน้อย เสียงที่จะเกิดขึ้นจึงทุ้มต่ำ ส่วนถ้ามีน้ำอยู่ในขวดน้อย การสั่นสะเทือนจะมาก ทำให้เสียงแหลมสูงมากขึ้น การสั่นสะเทือนก็จะมาก ทำให้ได้ยินเสียงที่แหลมสูงมากขึ้น ขวดที่มีน้ำอยู่น้อยที่สุด จึงเคาะแล้วมีเสียงแหลมสูงที่สุดยังไงล่ะคะ
เด็กๆสามารถทำการทดลองนี้ได้เองที่บ้านนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครูกิ๊กขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ